Yeah, yeah, yeah. ฉันรู้ที่ร้องไห้ ผิดหวังกับสิ่งที่ตั้งใจ ฉันเห็นเธอท้อแท้ หมดเรี่ยวแรงอ่อนแอและเสียใจโดนเขาดูถูกเหยียดหยามกดดันทุกทางในวันที่ผจญพายุร้ายฟ้ามืดมนสักเท่าไรทดสอบหัวใจ ที่ทุกคนต้องเจอ มรสุมเกือบใจอะไรที่แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งท้อหากใจยังเต้นไหว โดนเขาดูถูกเหยียดหยามกดดันทุกใจ ในวันที่ผจญพายุร้ายฟ้ามืดมนสักเท่าไรทดสอบหัวใจ ที่ทุกคนต้องเจอมรสุมเกือบใจอะไรที่แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งท้อหากใจยังเต้นไหว โลกมันคอยพิสูจน์หัวใจ จดจำไว้ทุกรอยหยดน้ำตาเมื่อลมพัด หมุนไป มันจะต้องเป็นวันของเรา แค่รอไม่นานแสงทองส่องสู่ฟ้าลุกขึ้นจากคราบน้ำตามรสุมสา บอกฉันให้รู้ว่าใจแกร่งกว่าอะไร มรสุมกับใจอะไรได้แข็งแกร่ง อย่าเพิ่งท้อหากใจยังเต้นไหว โลกมันคอยพิสูจน์หัวใจ จดจำไว้ทุกรอยหยดน้ำตาเมื่อลมแผ่พายุลงไป มันจะต้องเป็นวันของเรา
ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เรา
นะฮะ ไปเจอกันได้ครับนะกับ
น่าเสียดายมากนะครับ
ยามาฮ่า
ที่เราไปโดนลูก
ทีวียนยามาฮ่าเรซซิ่งทีมครับวันนั้นลงแข่งหลายรุ่นมากเลยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้สำคัญเลยนะครับสี่สิบสองปีทีวียนต์ครับที่ทีวียนต์เชียงรายมสี่แยกบ้านสลี
ได้ใบแดงนะครับ เป็นลูกที่เราเสียฟรีคิก พร้อมกันนะครับเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่จะ ปิด จบ จะจบ ครึ่งแรกพอดี
นะฮะไปเจอไปพบไปปะกันได้เลยนะฮะกับนักเตะครับเต็มรูปแบบ
นะครับพอโดน ใบแดงก็ เล่นลำบากมากนะครับเพราะว่า
นะฮะไป meet and greet กันนะฮะก็จะมีของรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมาย
เราจะเสียมากกว่านั้นก็ไม่ได้นะครับเราต้องก็ต้องพยายามรักษาสกอร์ไว้ก่อนนะครับก็ต้องพยายามรักษาสกอร์ไว้ก่อนก็
นะครับไปเจอกันได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะฮะเราจะเปิดยูไนเต็ดสเตเดียมแห่งนี้พบกับสุพรรณบุรีเอฟซี
ยากจริงๆเกมนี้นะครับก็แต่วันนี้สิ่งที่ ผม รู้สึกดีใจก็คือแฟนๆเข้ามาเต็มสนามมาก
วันนี้หมดหน้าที่แล้วครับผมจักกี้สุรพลบุญถมครับพบกันใหม่ครับ
แล้วก็ผมรู้สึก รู้สึกวันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับที่เราถึงแม้เราจะเล่นวันศุกร์แต่เราก็ยังยังมีแฟนคลับที่ล้นหลาม
ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ก็จะพยายามทำให้ ดีนะครับ ยิ่งขึ้นไปก็พยายามที่จะ ปรับทีมให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็คิดว่าในส่วนของนักฟุตบอลในวันนี้ก็น่าจะโชว์ให้พวกเราได้เห็นกันบ้างนะครับ ว่าเขาก็พยายามที่จะสู้จนเต็มความสามารถแล้วนะครับ ก็คิดว่า ก็แต่ก็คิดว่าคงจะต้องปรับปรุงนะครับ ก็ต้องพัฒนาไปอีกหลาย ๆ อย่างไปด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าแฟน ๆ จะ ให้กำลังใจอย่างนี้ไปเรื่อย ๆ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับวันนี้ก็เราแพ้บุรีรัมย์ไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ในเกมครึ่งแรกเนี่ยเราเราเล่นได้ดีมากๆมีจังหวะหลายจังหวะ สามสี่ จังหวะเลยนะครับมีโอกาสมากกว่าบุรีรัมย์ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีจุดเปลี่ยนของเกมที่เราเหลือ สิบ คนนะครับหลังจากที่เฟิร์นโดทำฟาวล์นะครับก็โดนเหลืองสองใบในจังหวะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ธีรทรยิงฟรีคิกเข้านะครับจบแล้วก็ เราก็มาเริ่มครึ่งหลังครับสิบคนคู่สิบเอ็ดคนก็เราก็ทำได้ดี ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในในในสิบคนที่เรามีแล้วก็ช่วยกันนะครับ
พันเลยนะครับ
ก็
ได้ยังเอ่ย
เขาก็มีจังหวะหลายจังหวะครับแต่พี่ออฟก็เซฟได้หลายลูกแล้วก็มีจังหวะเสียว
มาแล้วนะฮะ กิ้งกิ้ง ปิ้ง
แล้วก็เกือบเข้าบ้าง
นะครับวันพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ที่สี่เมษายนครับเจอกันได้ครับนะครับงานฉลองครบรอบ
สองสามจังหวะ นะครับสำหรับผมความรู้สึกของผมมันก็อันนั้นก็เมื่อกี้มันก็ไปตามหน้าเกม
สี่สิบสองปีทีวียนต์ นะครับใครที่เป็นแฟนคลับนะฮะเชียงรายยูไนเต็ดกว่างโซ้งมหาภัยของเรานะครับไปเจอนักเตะกันได้ครับ
ที่มันเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าสำหรับผมมันผมรู้สึก รู้สึกเสียเสียดายมันเป็น
Meet and Greet ครับตอนเที่ยงตรง
มันเป็นการ
นะครับในวันพรุ่งนี้ที่ทีวียนต์นะครับสำนักงานใหญ่ครับสี่แยกสโมสรเชียงรายมอนี่เองนะครับไปเจอกันได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมเยอะแยะมากมายสินค้าราคาพิเศษนะครับ
พ่ายแพ้ที่ มันค่อนข้างรู้สึกอึดอัด นะครับรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ได้เป็นวันของเรา นะครับแต่สิ่งดีที่เราได้เห็นก็คือทุกๆคน ช่วยกัน นะครับถึงแม้จะมีสิบคนในครึ่งหลังสู้มันก็สู้ด้วยหัวใจที่เป็นเชียงรายยูไนเต็ดทุกคน
และที่สำคัญนะครับแฟนคลับแบบนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับ
นะครับสู้สู้เพื่อเพื่อนช่วยกัน
แหมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับก็ เราจะเบรกยาวหลังสงกรานต์ครับก็เดี๋ยวจะกลับไปเยือน
กิจกรรมดีๆติดต่อเนื่องเลยนะในวันอาทิตย์ที่ห้าเมษายนครับใครที่เป็นแฟนความเร็วนะไปร่วมกันเชียร์ได้ครับกับทีวียนต์ยามาฮ่าเรซซิ่งทีมที่สนามเชียงรายเซอร์กิตเลเดย์แม่ลาวนะครับวันพรุ่งนี้เข้าฟรีไปออกทีวียนต์ปุ๊บเข้าฟรีเลยนะฮะ
พัทยานะครับบอลลีกครับแล้วค่อยไปเยือน ท่าเรือนะครับแล้วค่อยกลับมาเล่นในบ้านวันที่ยี่สิบเก้ากับสุพรรณบุรี นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นแฟนบอลก็ ตั้งตารอนะครับเราให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผมเชื่อว่าเราจะกลับมาได้
ไปเจอกันได้
วันนี้เราอาจจะเริ่มต้นตะกุตะกะ
นะครับอ่ะ
บ้างนะครับแต่เราจะต้องผ่านมันไปด้วยกันนะครับ ที่เป็นหัวใจสีส้มนะครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับผู้โชคดีเลยนะครับ
ขึ้นจากคราบน้ำตามรสุมสาบอกฉันให้รู้ว่าใจแกร่งกว่าอะไร